โอ้โห
เฮ้ยอย่ามาดิ
โอ้ยมันพังต้นไม้พังบ้าน
มาดิมาดิ
โอ้ my god แปดหัวลำโพง
มานี่มานี่เพียกเพียก เพียกยิงข้างหลังเพียกยิงหลังเพียกมาแล้วเพียกมาแล้วโอ้โหเข้าหัวลำโพงเป๊ะ
โอ้โห โอ้ ยโอ้ย
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
ไนแมร์
Nightmare มันจะต้องเป็นฝันร้ายแน่ๆเลยอ่ะพี่เอกดูสิเราอยู่ในบ้านหลัง โอ้โห ดู ดู
โหบ้านหรูมากเลยอ่ะมีเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ดู โอ้โห บ้านหลังใหญ่มาก
มี shop ด้วยนะ
โอ้ยในนี้มี โอ้โห ดูดิ เป็นแม่มดอะขายของ โอ้โหมีดอกกุหลาบ
เพียกว่าเสียตังค์ชัวร์
เสียตังค์เหรอ เดี๋ยวดูดิ โอ้จริง ๆ ด้วยต้องเสียตังค์แต่ว่าดอกกุหลาบสวยมากเลยนะ
ว้า
พี่ฝนคิดว่าเราอาจจะไปเก็บ item ในบ้านหลังนี้ได้นะเนี่ย
เพียกว่ามันดูน่ากลัวเนาะ
โอ้โหเอาล่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่ากลางคืนแล้วเด็กๆต้องไปนอน
ให้เราไปนอนเหรอแต่ว่าเรายังไม่อยากไปนอนอ่ะ
อ้าว
อยากดูทีวีก่อนได้ป่ะ โอ้โห หนังผีด้วยดูดิ
เฮ้ยเพียกได้เหรียญทอง
เฮ้ย หนังผีอ่ะ เรื่องเนี้ยเคยดูจำได้
เรื่องไหน
ดูกับแม่ตอนเด็กๆอ่ะเฮ้ย มันจะมีเหมือนกับ ผีสาวออกมาจากทีวี เฮ้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ฝนนี่มันจอดับไม่มีสัญญาณปกติเนี่ย
ทีวีจอดำไปแล้ว จอไม่มีสัญญาณเหรอ เฮ้ย
อ้าวไฟดับแล้วอ่ะขอปิดไฟอ่ะ
ไฟดับ โอ้ my god
โอ้โหไปนอนก็ได้
ดูสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อะไรวิ่งตามมา
เดี๋ยวก่อน อะไรวิ่งตามเหรอ
เฮ้ย
อะไรเบรกอะไรวิ่งตาม
เฮ้ยนั่นไงมาแล้ว
อะไร
อะไรไม่รู้
นี่ไง ออกมาแล้วผีสาวคนนั้น
เออ
โอ้โหคาน
เพื่อนโดนกินไปแล้วโอ้ยคานด้วย
มาแล้วทุกคน คานมาแล้ว โอ้ my god นี่ไง ดูสิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย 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 กระโดดหนีก่อน
ไล่กัดน่ะโอ้โห
โอ้
เฮ้ยเพื่อนตายไปแล้วอ่ะ
ไล่กัดแรงมากโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่เอกเฮ้ยเขากระโดด
เรียบร้อย
เขากระโดดได้ด้วยอ่ะ
เป็นชิ้นไปแล้วอ่ะอุ้ยมาทางนี้แล้วอุ้ยลอยได้ด้วย
โอ้ my god พี่เอกพี่ฝนตายไปแล้วอ่ะ
รู้แล้วพี่เอกกำลังหนีอยู่มาเรียกเลยตอนนี้เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ใครโดนอ่ะ
ใครกระโดดหนีอ่ะ เอาเพื่อนหนีกันหมดเลย
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยเพื่อนโดนตีอ่ะ
เพื่อนหนีกันหมดเลย โอ้ my god
เอาพี่เอก กลับมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
โอเค
ตื่นเหรอ
น่าจะตื่นแล้วอ่ะพี่เอก
อ๋อนี่ไงมีผู้รอดชีวิตกี่คน
ผู้รอดชีวิตเหรอ
น้ำชาโย
อ๋อ
อ้าวอ่านไม่ทันเฮ้ยคุณกระต่ายเฮ้ยใครอ่ะ
ดูก่อน โอ้คุณกระต่ายน่ารักมาก
ทำไมเขาแบบตัวเขาเป็นดำๆด้วยอ่ะ
เป็นคุณกระต่ายไง กระต่ายใส่เสื้อผ้าน่ารักมากเดี๋ยวพี่ฝนไปดูชั้นสองก่อนนะ
อ้าว คุณกระต่ายหายไปแล้ว
ไปดูชั้นสองก่อน มีอะไรมั่งเนี่ย
อุ้ยนี่ไงมีใครใส่เสื้อเขียวๆมาเขียวปีเลย
โอ้นี่ไงห้องนอน โอ้เขามีชื่อด้วยนี่นา เดี๋ยวพี่ฝนหาเตียงก่อนดีกว่า
อ๋อนี่ถ้าอยากนอนเตียงไหนเราก็กดเคลมเข้าไปอย่างนั้นนั่นเอง
โอ้ กดเคลมเหรอ พี่ฝนอยากได้เตียงสีชมพูอ่ะ
เออเราสามารถกดเคลมได้เลยอ๋อนี่ของโบนัสอ๋อโบนัสบอกว่าให้นอนตรงนี้เหรอ
พี่ฝนอยากได้เตียงสีชมพู
นอนตรงนี้
ไม่มีเตียงสีชมพูอ่ะ
อ้าวโดนบังอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนเอาเตียงสีม่วงก็แล้วกัน โอเค
เอาดึกแล้วให้นอนอีกแล้วนะเด็กๆ
เดี๋ยวพี่ฝนไปนอนกันแล้วกันนะ
อ๋อพี่ฝนไปกดสเตย์ไว้อะที่อยู่กับที่ไงพี่ยังไม่ได้กดไง
มาแล้วเหรอทุกคนโอ้ my god ที่นี่ที่มันที่ไหนอะ
เราได้พั่วมาคนละอัน
เฮ้ยไม่พูดเหรอโอ้โห
เอ้ยนี่มันสุสาน
โอ้โหสงสัยเราต้องไปขุดแล้วล่ะ
สุสาน
ต้องขุดต้องขุดต้องขุด
ขุดตรงนี้เหรอเฮ้ยพี่เอกเจอหลุมอะ
ใช่ต้องขุด ต้องขุดอ่ะต้องขุดอ่ะ
เราไม่เห็นต้องขุดเอ้ยไม่ใช่ตะขุดดิมันเอาไว้ตีซอมบี้เอาไว้ตีซอมบี้อย่าเข้ามา
ต้องทุบเหรอ ต้องทุบเหรอ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
โอ้มีซอมบี้ด้วยนี่มันฝันหรืออะไรเนี่ย
โอ้ my god
โอ้ย เดี๋ยว
อืม
เฮ้ย
โอ้ซอมบี้เยอะมาก
มาบเขาให้ซอมบี้ตายซอมบี้ตายแล้ว
ไล่ตี
พี่เอกเจอผู้หญิงผอมกระหล่องที่ใส่ชุดมนุษย์แมว
อุ้ยพี่ฝนจะตายแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อน
เพื่อนอยู่ไหน
ต้องไปช่วยเพื่อน
โอ้โหตายกันเยอะเลย มาแล้วพี่เอกมาแล้วป้าบเขาให้ป้าบป้าบป้าบ
ซอมบี้เยอะมาก
เอ้ยโอ้โหพี่เอกโดนกัดขา
เอ้ยเอ้ย
หลุดเลยอ่ะ
เออหือ
เฮ้ยเราต้องบุกไปในนี้ใช่ไหม
ต้องบุกไปช่วยเขาเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมมันมีแมงกะพรุนวิ่งไปวิ่งมา
แมงกะพรุนวิ่งไปอ่ะเราจะเสียนะ
อ๋อโดนแล้วเลือดลดใช่ไหม
ใช่โดนแล้วเลือดลด
เฮ้ยย่า
โอ้
เฮ้ยพี่เอกหลบอู้เฉี่ยวหน้าไปนิดเดียวเอง
ต้องหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
อุ้ยโดนชนน่ะ
มีปลาฉลามด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล่องของขวัญกล่องของขวัญ
ปึ๊บ เดี๋ยววิ่งหนีก่อน
เฮ้ย ทำไมคนนี้เขาหน้าตาแปลกๆเหมือนซอมบี้เลย
โอ้โหปลาฉลามปลาฉลามปลาฉลามเต็มไปหมด
<laughs> ไหนปลาหลามอุ้ยโอ้ยพี่เอกโดนปลาฉลามชนโอ้โห
ฮึบ ปลาหลามชนนะดิ
โอ้ปลาหลามชน เฮ้ยมาถึงแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้ว
ต้องหลบปลาหลาม
พี่ฝนอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ขึ้นไปไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป๋องบ๊อบมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เอ้ยทำไมสปองบ๊อบมันถึงตัวใหญ่ขนาดนั้น
ย โอ้โห พี่เอกพี่ฝนโดนโยนกลับมาที่เดิมอ่ะ
พี่เอกแอบอยู่
ต้องวิ่งไปใหม่
เออพี่เอกแอบอยู่ เราต้องขึ้นข้างบนเหรอ
โอ้เปลือกหอยจะงับด้วย ใช่เราต้องขึ้นข้างบน
เราจะรอดไหม
พี่ฝนจะรอดไหมเนี่ย
เราจะไปยังไงอะต้องกระโดดเหยียบหอยนะเหรอ
ต้องโดดขึ้นไปข้างบนหน้าผานั้นน่ะ
เหมือนสปอนบ๊อบมันไม่ยอมให้เราขึ้นน่ะ อ้าว
เฮ้ยตื่นจนได้
กลับมาแล้ว
โอ้
ตื่นเลย
ตื่นจนได้พี่ฝนยังไม่ได้นอนเลยอ่ะเมื่อคืนน่ะ
อ้าว
ขอนอนก่อนได้ไหม
จะนอนกันตรงนี้เหรอ
ไม่ไหวละนอนก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้วนอนก่อนนะทุกคน
เดี๋ยว บทจะนอนก็นอนเอาดื้อๆอย่างเงี้ยนะ
ง่วง ง่วงจัดเลยอ่ะเมื่อกี้ฝันร้ายมากเลยฝันว่าไปสู้กับซอมบี้ไปสู้กับสปองบ๊อบอ่ะโอ้โหฝันร้ายจัดๆเลยอ่ะพี่เอกไม่รู้ว่าคืนนี้จะฝันว่าอะไรอีกนะ
ตอนนี้เรา มีน้องๆมานอนกับพี่เอกด้วย
เฮ้ยเพื่อนเอาดอกไม้มาจากไหนอะ
โอ้เท่เลยอ่ะดัมโบ้อ่ะ
เพื่อนเอาดอกไม้มาจากไหนก็ไม่รู้อ้าวทุกคนมานอนตรงนี้เหรอ
เหนื่อย
พื้นเย็นดีไหมทุกคน
เฮ้ยทำไมอ๋อนอนแล้วมันเลื่อนตัวได้ด้วยเหรอ
พื้นเย็นดีใช่ไหมโอเคเดี๋ยวขอนอนตรงนี้แหละ เฮ้ย
อ้าวเด็กๆนอนได้แล้ว
เสียงใครก่อนน่ะเสียงจ๋อแดงพี่ฝนอุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยมันมีกลิ่นเหม็นด้วย
เฮ้ยกลิ่นอะไรอ่ะกลิ่นเหมือนอ้วกเลย
เอ้ยอ๋อเราอ้วกได้
โอ้นั่นไงนั่นไง เราอ้วกได้เหรอ
เราอ้วกใส่เพื่อนได้ ใช่เลยนี่ไงเราอ้วกใส่เพื่อน
นี่ไงเราอ้วกโอ้โห โอ้โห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 
พี่ฝนอยู่ไหน
อยู่นี่
เดี๋ยวขออ้วกก่อน
เอ้ยพี่ฝนอ้วกใส่
เอาไปทั่ว เอาไปทั่วเลยทุกคน เอาไปหมดเลย
อย่าพี่เอก
ใครถ้าใครดูอยู่ตอนกินข้าวพี่เอกกับพี่ฝนขออภัยด้วย
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ อะไรเนี่ยมาไล่อ้วกใส่ชาวบ้านชาวช่องเขาโอ้เพื่อน
ไม่ไหวแล้วหนีก่อนโอ้โหเพื่อนไล่อ้วกใส่
เพื่อนเพื่อน โอ
ไหวไม่ไห้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่มันโรงพยาบาลอะไรกันเนี่ย
โอ้
ทำไมคนติดเชื้อเยอะขนาดนี้เฮ้ยยาอีโยยาอีโยยายา
เฮือ นี่อ้วกอ้วกอ้วกเพื่อน
ไม่ไหวไม่ไหวเหม็นอ้วกจัด
เรียบร้อยกลับมาเหมือนเดิม
เฮ้ยตื่นได้แล้วเฮ้ยอะไรอะพี่เอกเราอยู่ในลิฟต์
เฮ้ยมีลิฟต์อ่ะเราอยู่ในลิฟต์อ่ะ
เฮ้ยเปิดลิฟต์มาจะเจออะไรอะโอ้มีปืนคนละอันอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยแล้วเรามีปืนคนละกระบอกด้วย
โอ้มีปืนด้วยสุดยอด
เพียกว่าน่าจะอันตรายแหละ
เฮ้ยลิฟต์ข้างหน้ามีอะไรอะโอ้ my god เฮ้ย
ออกไปดูซิ โหฉากนี้มัน นี่มัน World War Z หรือเปล่า
โห เราจะเจออะไรนี่ไงโอ้โหซอมบี้ยักษ์
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ซอมบี้ยักษ์ช่วยกันดุมยิงแล้วช่วยกันยิงแล้วช่วยกันยิงแล้ว
ซอมบี้ยักษ์ ซอมบี้ยักษ์ยิง
นี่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 
ยิง
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยวิ่งมาทางนี้ด้วยโห
โอ้โอ้ โอ้
เฮ้ยข้างหลังเขาเป็นหนอง <laughs> ซอมบี้เป็นสิว
ฮะโอ้มาแล้ว เรียบร้อย
ซอมบี้เป็นสิวอยู่ข้างหลังเฮ้ยมีตัวอะไรอยู่ตรงนู้นน่ะ
ตรงไหน
นี่ตามมาเร็วตามมาเร็ว
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ยพี่ฝนหาไม่เจอ
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เนี่ยมีอะไรประตูม่วงๆเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อะ
ประตูหน้าเหรอรอเดี๋ยวทุกคนกำลังตามไป
อะไรอะ อะไรอะ
มันคือที่ไหนเหรอ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อเราต้องช่วยกันคลิกเร็วช่วยกันคลิกเปิดกล้องเร็ว
คือตัวอะไรเหรอ ช่วยกันคลิกเหรอเปิดกล่องเหรอโอ้ my god โอ้ my god โอ้
อ๋อ
my god เร็วเร็วเร็ว10 วิ10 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 วิ
ทันไหมเนี่ยทันไหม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 
ทันไหมไอ้ทันไหมดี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 โอ้
เหลืออีก 100กว่าเองใกล้แล้ว
ยเร็วเร็วเร็ว
โอ้
เร็วเร็วเร็วโอ้ยไม่ทันอ่ะ
โหได้100 โทเค็นแน่โอ้
ได้ 100 โทเค็นเลยเหรอโอ้ my god พี่เอกพี่ฝนได้อะไรมา
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยซื้อของซื้อของ
พี่เอกพี่ฝนได้อะไรมาไม่รู้ลูกอมอ่ะ
ไหนอะ
แล้วก็ได้ดอกกุหลาบ
เฮ้ยเพจก็ได้เนี่ย
นี่โอ้หอมฉุยเลย
เฮ้ยนี่เพจได้กล่องของขวัญด้วย
นี่มีลูกอมด้วยอ่ะทุกคน
เฮ้ยเพจได้กล่องของขวัญด้วยดูดิ
โอ้โหได้กินได้กินงำอร่อยมากอร่อยมากสุดยอดอันนี้คืออะไรอ่ะน่าจะเป็นยาเพิ่มพลังไหมลูกกร
ปึ๊บ กินแล้วเอ้ยกินแล้วตัวเล็ก <laughs> โอ้ยตุ๊ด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 
เป็นไหมลูกกรเอ้ยกินแล้วตัวเล็ก เอ้ยน่ารัก ดูดิ กินแล้วตัวเล็กอ่ะ
เฮ้ย
เออน่ารักน่ารักเลย
โอ้น้องบอกว่าพี่จะเล่นอีกไหมล่ะก็ต้องไปเล่นสิครับโอ้โหเพิ่งเข้ามาน่าสงสารจังเลย
โอ้ กินแล้วตัวเล็กเฉย
เฮ้ยมีไอติมโคนด้วยอ่ะกินแล้วเป็นไรอ่ะ
พี่อยากกินแล้วเป็นไรอ่ะพี่อยากได้เต็มโคนด้วยเหรอ
อร่อยมาก
อร่อยไหม
หายไปแล้ว
เออเมื่อกี้พี่ฝนได้ลูกอมมา
อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะเค้กอ่ะ
หมดแล้วอ่ะ
เค้กโอ้กินเค้กแล้วตัวบวม อย่ากินขนมหวานกลางคืนนะครับมันจะทำให้ตัวเราบวม
พี่อยากได้เค้กมาด้วยเหรอไปซื้อมาเหรอ
ไม่รู้ดิพี่เอกได้มามันได้มาตอนที่เราเปิดกล่องเฮ้ยพี่เอกตัวเลอะเลยดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยเบียกตัวใหญ่มาก
พี่เฮ้ยน้ำเขียวๆไปเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเหมือนน้ำมันจะท่วมเปล่า หนีออกไปจากที่นี่แล้ว
พวกเราต้องไปเร็ว เหรียญเหลินไม่เอาแล้ว
เร็ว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 
พี่เอกว่าเดี๋ยวจะแย่
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยอ้าวพี่เอกหล่น
เดี๋ยวมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
พี่เอกหล่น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 โหต้องกลับทางนู้นเหรอ
เอาล่ะทุกคน
โหพี่เอกต้องกลับไปทางเดิมอ่ะ
เอ๊ะ ฮึบ มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
โห ตายเลยอ่ะ
ทำไงอะ
พี่ฝนพี่เอกตายเลย
เฮ้ยนี่เราอยู่ในฝันร้ายอีกแล้วเหรอโอ้ my god
โอ้ย นี่มันไม่ใช่ฝันธรรมดาแล้วเรามีไฟฉาย
นี่มันฝันอะไรอะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเหมือนมันแหลกๆเปล่า
เมื่อกี้พี่เอกเห็นอะไรแวบๆไม่รู้
เดี๋ยวเออวันนี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆเลยอะ
เดี๋ยวไอ้เกมนั้นหรือเปล่าที่เราเจอเป็ดหัวลำโพงอ่ะ
เป็ดหัวลำโพงเหรอ
อุ้ย ใช่ไหม
แล้วเรา
มันฉากมันคุ้นๆมากเลย
โอ้ใช่แล้วเราจะไปโอ้เราต้องหาปืนแล้วล่ะ
เอ้ยมีเพื่อนไปยืนทำอะไรตรงนั้นอีกแล้ว
เราต้องหาปืนแล้วล่ะ
เฮ้ยดูพี่ฝนมาดูตรงต้นไม้นี่ดิ
ต้นไม้ไหน
นี่มีคนยืนอยู่ข้างบนเห็นป่ะมีคนที่อยู่บนต้นไม้เนี่ยตรงเนี้ย ตรงพี่เอกเนี่ยดูดิ
ใครอะโอ้ใครอะ
ตายอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้ ตัวอะไรมาหรอ
เฮ้ยคนป่า
เฮ้ยเฮ้ยคนป่า
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวต้องหาปืนก่อนพี่เอก
เดี๋ยวพี่เอกเอาดอกไม้ให้คนป่าก่อน
มันมีปืนไหม
คนป่าดอกไม้อุ้ยโดนแทง
มีของขวัญให้เขาอะเอาของขวัญให้ได้ไหม
<laughs> น่าจะไม่ได้นะกินไอ้นี่ก่อนกินลูกอมก่อนกินลูกอม
เนี่ยเอาของขวัญก่อน เฮ้ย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 
กินลูกอม กินลูกอม
โอ้พี่เอกพี่ฝนตายแล้วอ่ะ
โอ้พี่เอกหาตัวเองไม่เจอพี่เอกมืด
โห
พี่เอกกินลูกอมแล้ววิ่งเร็ว
โห
โหมันมีลูกอมให้
กินลูกอมแล้ววิ่งเร็วเหรอ
อ้าวโอ้รอดเฉย
โหรอดเลยใช่ไหมโอเค
อ้าวเนซึโกะ
พี่ฝนมีตุ๊กตาด้วยมีตุ๊กตาหมีกอด
พี่เอกได้แค่ลูกอมมาเนี้ย
ไม่ใช่ตุ๊กตาหมีดิตุ๊กตาลิงอะเราต้องวิ่งหนีเจ้าเนี่ยเอเลี่ยน
เรา ไหนเอเลี่ยนอยู่ไหน
แล้วก็ไล่ยิงเนี่ยเอเลี่ยนเต็มเลยเนี่ยยิง
เฮ้ย เอเลี่ยนเหรอนี่
นี่
ทำไมเหมือนเราโดนยิงอยู่คนเดียว เฮ้ยเราฆ่าเอเลี่ยนได้แล้วพี่เอกต้องเก็บ
นี่ต้องไล่ยิงเอเลี่ยนนี่
พี่เอกต้องเก็บ เป้าหมายของพี่เอกคือไม่ใช่เอเลี่ยนเป้าหมายของพี่เอกคือเสื้อผ้า <laughs> พี่เอกเก็บตังค์ซื้อเสื้อผ้าอย่าขวางเราเจ้าเอเลี่ยน เจ้าเอเลี่ยนอุ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เอเลี่ยนเต็มเลยถ้าเราจัดการเอเลี่ยนได้อะเราก็จะมีตังค์ขึ้นนะพี่เอก
เอาตังค์มาให้เราเอาตังค์มาให้เรา เอาตังค์มาให้เรา จริงอ่ะเอาตังค์มาให้เราเอาตังค์มาให้เราเราไม่สนใจอย่างอื่นโอ้ยตังค์ ไอเรื่องเอเลี่ยนไม่สนใจ <laughs> เก็บตังค์ก่อน
เอเลี่ยนไปไหนหมดแล้วเนี่ย
คนอื่น มีเสื้อผ้าแล้วพี่เอกยังไม่มีเลย
เอเลี่ยนหายไปไหนหมดแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันพี่เอกได้อีกเหรียญหนึ่งแล้ว
เราว่าน่าจะจัดการเอเลี่ยนได้เรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยตรงนี้มีกล่อง
เอ้ยมีติดอยู่นี้ตัวหนึ่งมีติดอยู่นี้มีติดอยู่นี้มีติดอยู่นี้
ตรงนี้มีกล่อง มีกล่องแล้ว
มีติดอยู่นี่กล่องอยู่ไหน
นี่กล่องอยู่นี่เร็วเร็ว
มันอยู่ตรงไหนล่ะนี่ตรงนี้
มาดิมาดิมาดิเร็ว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 
เพกวิ่ง
โอ้ไม่ทันโถเปิดกล่องไม่ทัน
290
เปิดกล่องไม่ทัน
โธของพี่เอกเลยแค่10เดียวเอง10เดียวพี่เอกก็ได้เสื้อผ้า
มีกล่องของขวัญด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องตามหากล่องของขวัญนะแล้วเราจะได้โทเค็นเยอะ
เหรอ หากล่องกล่องอยู่ตรงนั้นกล่องอยู่ตรงนี้พี่เอกเห็นกล่องแล้ว
เปิดกล่องเปิดกล่องเร็ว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 
ส่องไฟไว้เราจะเอากล่อง
เร็ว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 
โธ่
เจสันมาแล้ว
เพราะความงกกล่อง
โอ้นี่เราอยู่ที่ไหนกันอีกแล้วเนี่ยอยู่ในฟาร์ม
ในฟาร์ม
ใช่เราอยู่ในฟาร์มพี่เอกวิ่งเก็บเลยปะ
แล้วพี่เอกมีปืนพี่เอกเอาเงินดีกว่าพี่เอกเอาเงินดีกว่า
เนี่ยในทุ่งหญ้านี่มีเร็วไม่ใช่ทุ่งหญ้าดิทุ่งข้าวโพด
ทุ่งข้าวโพดนี่94แล้ว
ฆาตกรมายังอ่ะพี่ฝนคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนกับฆาตกรอะไรสักอย่างอ่ะโรคจิตโรคจิตอ่ะ
95เรียบร้อย
ไหนเนี่ย
98แล้วว้าวเฮ้ยตัวอะไรบินอยู่นั่นน่ะ
ตัวอะไรบิน
เฮ้ยไม่ใช่บินแล้ว
หัวลำโพง
โอ้
เป็ดหัวลำโพง
โอ้เป็ดหัวลำโพง
เป็ดหัวลำโพงมา
พี่ฝนพี่เอกเจอเห็ดสีน้ำเงิน
ยิง
พี่เอกเจอเห็ดสีน้ำเงิน
ยิงแล้ว
นี่เห็ดหรือมันปุ่มเนี่ย
ยิง
299เดี๋ยวหาเหรียญนึง
หัวลำโพงยิง
เดี๋ยวหาเหรียญก่อน
ยิง
ยิงไปก่อนนะเดี๋ยวพี่เอกจะหาเหรียญก่อน
โอ้โห เยอะด้วยอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกเจออะไรไม่รู้ดอกไม้
เฮ้ยมันมาแล้วมันทุบ
พี่เอกเจอพี่เอกได้แล้ว300เหรียญ
มันทุบแล้วพี่เอก
มาแล้วกลับมาช่วยแล้วกลับมาช่วยแล้ว
หัวลำโพงโอ้ยฝันร้ายอันนี้โอ้โหสุดยอดเลยมันถล่มบ้าน
โอ้ตัวใหญ่มากอ่ะ
โอ้ยมันถล่มบ้านพี่เอก
โอ้ยมาแล้วมาแล้วพี่เอกยิงเอ้ยทำไมมันหลบมันก้มหลบโอ้ยมันเอามือลงไปสับโอ้โอ้ยอย่ามาดิ
มันพังต้นไม้พังบ้าน
มานี่มานี่
เป็นหัวลำโพง
พี่เอกยิงข้างหลังพี่เอกยิงหลังพี่เอกมาแล้วโอ้โหเข้าหัวลำโพงเป๊ะเอาก้มหนีเฉย นี่ยิงตูดเลยยิงตูด เรียบร้อยโอ้โหเป็นไงยืนเหยียบอยู่บนเป็ดหัวลำโพง
เป็นยังไงล่ะ สุดยอดไปเลยฝันนี้มันฝันร้ายมากเลยอ่ะพี่เอกดูดิเจอเป็ดหัวลำโพงอ่ะโอ้ my god พี่เอกได้ตังค์ยังอ่ะ
พี่เอกได้300พอดีเป๊ะ
ได้300แล้วนะซื้อเสื้อผ้าได้แล้วเย้
นี่เลยเจ้าเสื้อเป็ดดีไหมน้อง
เอาเสื้อเป็ดเลยเสื้อเป็ดเสื้อเป็ด
เสื้อหมา
ได้ยังอ่ะพี่เอกได้ยัง
เสื้อแมวเสื้ออะไรเนี่ย เสื้อเป็ดเหรอเสื้อเป็ดมันก็มีคนใช้เยอะแล้วอ่ะ
พี่ฝนเอาเสื้อยูนิคอร์น
เอาเสื้อยูนิคอร์นพี่เอกเอาเสื้อนี้มาดีกว่าเสื้อหมาเนี่ย
นี่พี่ฝนใส่ชุดยูนิคอร์นแล้วเรียบร้อยเร็วพี่เอกเร็วได้ยัง เมื่อกี้เจอเป็ดหัวลำโพงอ่ะโหตัวใหญ่มากนี่ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันนะตายแน่ๆเลยอ่ะ
เราก็นอนอยู่แถวนี้ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าน้องๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เอกกับพี่ฝนคนละ1ครั้งด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่เอกแล้วก็
พี่ฝนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ
โอ้เรามาเล่นกันอีกครั้งนะครับน้องๆทุกคนบ๊ายบายเย้
บ๊ายบายจ้า